ถอดเลขยันต์บนเสือหล่อหลวงพ่อวงวัดปริวาสเทพเจ้าแห่งสาธุประดิษฐ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องรางกันอีกครั้งหนึ่งนะก็คือเป็นเครื่องรางเสือหล่อหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะซึ่งประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าจะพูดถึงพระเครื่องนะเรื่องของเสือหล่อนะผมจะยกให้สองสำนักเนี่ยนะที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับอันนี้ตามความคิดผมเองนะหนึ่งก็คืออันดับหนึ่งเลยต้องหลวงพ่อวงวังสปาโรนะครับวัดปริวาสเนี่ยที่เราจะกำลังนำเสนอเนี่ยแล้วก็สำนักที่สองนะครับจะเป็นสำนักของหลวงปู่ผมเองเนี่ยนะครับคือหลวงปู่ตีวัดหลวงราชาวาสนะครับหลวงปู่ตียานโสภโนนะครับหลวงปู่ตีเนี่ยผมทันหลวงปู่ตีวัดหลวงราชาวาสนะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นยุคหลังนะแต่ว่าผมผมคิดว่าเป็นสุดยอดเสือหล่อเลยล่ะที่มีชื่อเสียงนะแต่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่วงก่อนนะฮะก่อนจะไปถึงเรื่องราวของปู่วงเนี่ยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะตอนนี้นะครับช่องของเราแล้วก็เพจของเราเนี่ยนะครับได้เปิดหลักสูตรเป็นหลักสูตรวิดีโอนะครับสองหลักสูตรด้วยกันนะหลักสูตรแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการอ่านเขียนนะอักษรขอมนะครับซึ่งเปิดเป็นหลักสูตรวิดีโอเนี่ยให้ท่านที่ไม่มีเวลานะครับในการเข้าเรียนนะครับให้มาเรียนกับหลักสูตรวิดีโอได้นะครับแล้วก็หลักสูตรที่สองนะครับล่าสุดเลยนะครับก็เป็นการต่อเนื่องจากหลักสูตรแรกก็คือว่าเป็นการฝึกเขียนยันแล้วนะครับซึ่งเนื้อหาในการสอนเนี่ยจะสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยเรื่องของความเชื่อเลยนะครับเรื่องของที่มาของเลขยันนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการไหว้ครูเรื่องหัวใจร้อยแปดเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมนะครับที่จำเป็นนะในในการใช้เลขยันแล้วก็ยันประเภทนักปัทมังยันประเภทเลขาคณิตและยันประเภทรูปภาพนะครับซึ่งโอ้โหก็ถือว่า ครอบคลุมนะครอบคลุมในวิชาการเลขยันที่ท่านควรจะรู้แหละนะครับก็มียันหลายยันที่สำคัญนะอาทิเช่นยันมหาเมตตาใหญ่นะครับสองดวงนะแล้วก็ยันพุทธนะยันนะที่เป็นนักพุทธเนี่ยนะครับแล้วก็ยันเทาะนะก็มีประมาณนี้นะแล้วก็มียันนะประมาณอื่นอีกมากมายนะเข้าไปดูได้นะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะใครสนใจก็ติดต่อมาที่แอดมินเพจศิลปะเวทได้เลยนะครับทางข้อความเพจนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นหัวข้อที่อยากนำเสนอนะครับเพราะว่ามีหลายคนขอมาแล้วก็มีคนเคยขอคำตอบผมทาง Messenger Page มาแต่ว่าผมก็ยังตอบให้ไม่ค่อยชัดเจนนะซึ่ง อยากจะมาทำให้มันชัดเจนด้วยส่วนหนึ่งนะอย่างที่สองเนี่ยลูกศิษย์ผมท่านหนึ่งนะคุณตั้มณัฐรัตน์นะคุณตั้มณัฐรัตน์เนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดปริวาสนะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมชายนะแล้วก็ได้มาเรียนกับผมเนี่ยในการเรียนการสอนเลขยันต์สไตล์ศิลปะเวทเนี่ยรุ่นหนึ่งนะตั้มเนี่ยเขาก็หาข้อมูลมาให้ด้วยนะครับมันก็เลยพร้อมนะในส่วนของข้อมูลแล้วก็จะนำมาเสนอนะแต่ก่อนจะไปชมเรื่องราวนะครับการสาธิตนะเรื่องเลขยันต์ที่ตามหัวข้อเราบอกเราจะถอดอักขระเลขยันต์ที่อยู่บนเสือหล่อเนาะเรามาทราบประวัติหลวงพ่อวงกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะหลวงพ่อวงท่านเป็นใครมาจากไหนนะครับหลวงพ่อวงวังสปาโรเนี่ยท่านเป็นพระเถระนะฮะที่อยู่ในช่วงยุคพูดตรงๆเลยช่วงยุคเกจิอาจารย์กลางเก่ากลางใหม่นะฮะท่านมีชื่อเสียงเนี่ยตั้งแต่โอ้โหท่านทำเสือปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะเสือรุ่นแรกท่านเนี่ยทำปี สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง ส่วนเสือรุ่นหกรุ่นสุดท้ายเนี่ยที่ว่าโอ้โหเป็นรุ่นที่ ยอดฮิตเลยของท่านเนี่ยนะครับคือสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะ นี่ก็คือหลวงพ่อวงเนี่ยเขียนประวัติของท่านนะท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะพระอุปัชฌาย์ของท่านก็คือหลวงพ่อเชยวัดโปรดเกตเชษฐารามนะฮะแล้วก็มีพระประหลัดไม้วัดปริวาสเนี่ยนะครับเป็นพระคู่สวดนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพ่อน้อยนะครับวัดด่านนะฮะหลวงพ่อวงเนี่ยนะเมื่อท่านบวชแล้วเนี่ยนะต้องบอกไว้เลยว่าท่านเป็นนักปฏิบัตินะฮะถือรุกขมูลเป็นหลักแล้วก็มีความสนใจในศาสตร์โบราณศาสตร์โบราณที่ท่านชอบนะฮะก็คือเรื่องของการลบผงนะต้องบอกเลยว่าการลบผงเนี่ยหลวงพ่อวงเนี่ยเชี่ยวชาญชำนาญมากเราจะเห็นได้ว่าพระเครื่องของพ่อวงเนี่ยอย่างเช่นสมเด็จตัวหนอนเนี่ยนะเขาเรียกสมเด็จตัวหนอนนะก็สร้างจากผงที่ลบนะอ่าสร้างจากผงที่ลบนะครับพระองค์นี่สนใจมากอย่างที่สองเนี่ยท่านสนใจเรื่องแพทย์สมุนไพรสำหรับแพทย์สมุนไพรเนี่ยท่านศึกษาจากพระประหลัดไม้นะครับอดีตเจ้าวาดวัดปริวาสเนี่ยนะครับท่านก็ศึกษาโดยเฉพาะวิชาสูนฝีนะสมัยก่อนเนี่ยฝีมันก้อนโตๆนะก็คนโบราณเนี่ยเขาจะนิยมในการใช้วิชาสูนฝีนะอย่างเช่นดังๆก็หลวงปู่นาควัดประดู่ทรงธรรมนะนะฮะหลวงพ่อวงนี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะครับเขาบอกสมัยก่อนพ่อวงเนี่ยบอกได้เลยนะว่าจะให้ฝีแตกวันไหนเนี่ยคือท่านศึกษากับพระประหลัดไม้นะวัดปริวาสนะครับแล้วก็ท่านยังได้ศึกษาพระกรรมฐานเนี่ยนะครับเพิ่มเติมจากหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะฮะซึ่งรายละเอียดเขาไม่ได้บอกไว้ในหนังสือนะเขาไม่ได้บอกไว้ในหนังสือว่าท่านได้อะไรบ้างแต่ผมเนี่ยไปเห็นนะครับคำอารัธนาครับวัตถุมงคลหลวงพ่อวงเนี่ยจริงๆแล้วคำอารัธนาเนี้ยต้องบอกไว้เลยนะครับไม่ใช่เป็นคาถาที่ที่เสกไว้ให้เพื่อความขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะเป็นคาถาที่เขาใช้ในการอารัธนาพระปีติห้านะครับก่อนที่เราจะขึ้นกรรมฐานเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกไว้ท้ายคลิปว่าแบบคาถาเนี้ยเขาว่ายังไงบ้างนะแล้วก็นะครับอาจารย์ของพระวงศ์อีกท่านหนึ่งที่จะโหถ้าไม่พูดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับก็คือปู่เนียนสังเนตรนะครับปู่เนียนสังเนตรเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสในดวงใจของพวกผมด้วยนะฮะผมก็ชอบประวัติของปู่เนียนสังเนตรมากเพราะหนึ่งปู่เนียนสังเนตรเนี่ยเก่งรอบด้านโดยเฉพาะวิชาลบผงนะครับเขาว่าปู่เนียนสังเนตรเนี่ยลบผงมหาราชได้ลบผงปัทมังได้ลบผงอิทเจได้แล้วก็เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงพ่อวงนะครับวัตถุมงคลของปู่เนียนสังเนตรเนี่ยหาชมยากแต่มีนะครับที่เขาบอกว่าทันก็คือรูปถ่ายหลังพระแก้วเนี่ยนะครับซึ่งในคลิปเนี้ยผมได้ขออนุญาตเจ้าของเนี่ยนะครับซึ่งถือครองรูปถ่ายเนี้ยเอามานำเสนอด้วยก็คือคุณเบธเนศสง่านะซึ่งคุณเบเนี่ยนะครับมีห้อยห้อยรูปถ่ายของปู่เนียนสังเนตรเนี่ยนะครับเอาอนุญาตมาให้เราให้ชมในคลิปนี้นะเราชมกันได้เลยนะปู่เนียนเนี่ยหน้าตาแบบเข้มขลังมากเลยนะตามภาพนี้เลยนะ ก็นะครับปู่เนียนได้ถ่ายทอดโอ้สรรพวิชาให้ให้หลวงพ่อวงมากมายรวมถึงเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุด้วยนะแล้วก็การทำประหลอดนะประหลอดเนี่ยมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งมันอันตรายมากนะครับมันต้องทำการฆ่าพิษนะแล้วมันต้องการหุงแล้วก็กว่าจะทำให้มันแข็งได้เนี่ยมันก็ต้องมีกรรมวิธีนะครับมีสูตรของเขานะหลวงพ่อวงเนี่ยก็ตามประวัติว่าท่านทำสำเร็จนะครับในส่วนนี้นะเรื่องอื่นๆนะครับท่านก็ศึกษาจากตำรานะอย่างเช่นตำราผงอิทเจนะครับซึ่งท่านได้มาจากหลวงพ่อคำวัดบางขมิ้นนะส่วนหนึ่งแล้วก็ท่านได้ตำรารบผงนะครับอิทเจเหมือนกันนะครับจากวัดอนงนะ ก็ถือว่าเป็นพระคณาจารย์ที่ เรื่องของศาสตร์โบราณเนี่ย ครบเครื่องเลยทีเดียวนะสำหรับหลวงพ่อวงเนี่ยนะอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมนับถือหลวงพ่อวงก็คือว่าหลวงพ่อวงเนี่ยท่านถือรุกขมูลนะไปตามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตัวท่านเนี่ยก็เล่าลือกันว่ามีรู้วาระจิตคนนะพระวงเนี่ยจะรู้วาระจิตคนนะครับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วที่สำคัญเนี่ยรู้ภาษาสัตว์นะในวัดปริวาสเนี่ยมีแพะอยู่นะคนเขามายกให้ท่านนะท่านท่านตั้งชื่อว่าบังนะนะอ่าเวลาแพะเนี่ยมันไปโดนชาวบ้านบ้านไหนแกล้งเนี่ยนะ มาหาหลวงพ่อวงหลวงพ่อวงรู้หมดนะครับว่าบ้านไหนแกล้งแล้วชาวบ้านกระท้าบอกว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนแกล้งแพะท่านท่านก็บอกเจ้าบังเนี่ยบอกว่าบ้านเนี่ยแกล้งเขานะก็ก็เป็นความสามารถทางจิตของพระวงศ์ที่ต้องบอกเลยว่าเออน่าน่ายอมรับนับถือนะมาถึงเรื่องเสือบ้าง เสือเนี่ยนะครับในประวัติหลวงพ่อวงเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อวงเนี่ยท่านได้รับความรู้นะครับทางนิมิตนะก็หมายถึงว่านั่งสมาธินะครับแล้วเกิดภาพนิมิตว่าหลวงพ่อปานนะวัดคลองด่านเนี่ยหรือว่าหลวงพ่อปานเนี่ยวัดบางเฮียเนี่ยนะซึ่งซึ่งเราเคยนำเสนอมาแล้วนะในตอนเรื่องของยันที่อยู่เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานเนี่ยซึ่งในตอนเนี้ยความรู้เหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องเอามาใช้ในคลิปนี้ด้วยนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยมาบอกท่านนะก็ไม่ได้มาบอกแค่ครั้งเดียวนะครับก็มาบอกบอกจนหลวงพ่อวงเนี่ยท่านจำได้อย่างแม่นยำนะครับว่าเออเสือเนี่ยทำอย่างไรนะครับท่านก็มีดำริในการสร้างเสือขึ้นมาโดยเสือเนี่ยนะครับผมชอบใจมากเลยท่านไม่ได้ใช้เขี้ยวเสือท่านไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นะท่านหล่อเอานะท่านหล่อเอาจากโลหะทองแดงทองเหลืองเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยเวลาในการอธิษฐานจิตเนี่ยนะก็จะมีกรรมวิธีของท่านเนี่ยในการอธิษฐานจิตนะเล่ากันว่านะครับเสือที่หลวงพ่อวงท่านอธิษฐานจิตเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวได้นะและที่เล่าลือกันเลยก็คือว่ามีคนทำเสือท่านตกน้ำเนี่ยนะครับที่หน้าวัดปริวาสซึ่งซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่าวัดปริวาสเนี่ยนะผมเคยไปเนี่ยมันจะติดแม่น้ำนะก็ทำตกเงี้ยนะครับหลวงมหาหลวงพ่อวงจะขอตัวใหม่แต่หลวงพ่อวงบอกว่าให้ลองไปจุดธูปนะครับจุดธูปแล้วก็ขอให้เสือจะกลับมานะปรากฏว่าไม่กี่วันนะฮะมีเสือนะครับที่ตกน้ำเนี่ยมันตกน้ำไปแล้วเนี่ยมันมาอยู่ตรงข้างๆหมอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับที่เขามีพยานหลักฐานนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วกันเป็นเรื่องที่แปลกนะ มาถึงเรื่องของเสือบ้างนะครับเสือหลวงพ่อวงเนี่ยทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะอย่างที่บอกทำชุดแรกในห้าร้อยตัวนะครับก็แจกสำหรับคนที่ใกล้ชิดสำหรับคนที่นับถือท่านนะฮะเสือรุ่นแรกเนี่ยไม่ไม่สู้จะสวยนักนะก็ทำตามลักษณะตามสภาพที่พอทำได้นะไม่ค่อยสวยนักนะลายยันจึงไม่ชัดมากนะครับมาจนถึงเสือรุ่นสองนะรุ่นสองเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็หล่อตามสภาพนี่แหละนะดูแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยงามนักนะครับแต่ก็เป็นที่นิยมนะพูดถึงราคาเนี่ยกับความสวยงามนี่สวนทางกันเลยราคาก็สูงนะทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะมาถึงรุ่นสามนะรุ่นสามเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเป็นรุ่นที่ยันชัดนะฮะยันชัดเลยนะครับแต่รุ่นรุ่นสามเนี่ยเขาจะไปเหมือนกับรุ่นหกนะรุ่นสามเนี่ยการวางยันจะเหมือนกับรุ่นหกนะก็จะมีพวกยันประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีการแสดงสาธิตให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะเป็นรุ่นที่เสือทำทรงออกมาสวยสำหรับตัวผมนะว่าโอ้สวยมากนะครับรุ่นสี่กับรุ่นห้าเนี่ยคล้ายๆกันนะเสือก็จะออกแนวเหมือนรุ่นหนึ่งรุ่นสองแหละนะครับ ส่วนรุ่นหกเนี่ยต้องบอกไปเลยเป็นรุ่นที่หลวงพ่อวงเนี่ยท่านยกย่องมากนะถึงขนาดบอกว่าเอ๊ะรุ่นหกเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแต่ทำไมรุ่นหกจึงมีสนนราคาแพงนะก็เป็นเพราะคำพูดที่หลวงพ่อเคยบอกว่าเออรุ่นแรกๆเนี่ยฉันก็เหมือนคนเรียนหนังสือแหละแต่ว่ารุ่นหกเนี่ยเหมือนฉันจบปริญญาแล้วเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ความนิยมในรุ่นหกเนี่ยนะครับค่อนข้างนิยมมากเลยก็จะกล่าวขวัญเออเสือรุ่นหกเสือรุ่นหกหลวงพ่อวงติดปากกันเลยนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะผมบอกตรงๆเลยว่ารูปทรงเนี่ยเสือรุ่นหกของพ่อวงเนี่ยสวยด้วยละหงนะรุ่นหกเนี่ยหล่อเลยถ้าเป็นถ้าเป็นคนก็หล่อเลยอ่ะแม้แม้แต่การปั๊มยันเนี่ยยังคมเลยดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจว่าทำไมเสือรุ่นหกเนี่ยถึงมีราคาสูงนะครับดังนั้นแล้วนะครับในในวาระนี้นะครับก็ทางรายการศิลปเวทนะครับก็จะทำการสาธิตและก็สาธยายนะครับว่ายันที่ปรากฏนะครับในเสือของหลวงพ่อวงเนี่ยนะครับมียันอะไรบ้างนะครับแล้วมีความคล้องหรือความคล้ายกับตำราลงเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านอย่างไรนะครับก็จะให้ชมถัดจากนี้นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับขอบารมีนะครับครูบาอาจารย์นะโดยมีหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับและหลวงพ่อวงวังสปาโรวัดปริวาสราชสงครามนะครับจงมาเป็นประจักษ์พยานใครนำความรู้ที่ได้จากการสาธิตเลขยันต์ชุดนี้ไปใช้ในทางที่ถูกไปใช้ในทางที่เป็นกุศลไปใช้ในทางที่ถูกต้องขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปหากใครนำความรู้เอาไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลไปใช้ในทางที่ผิดใช้ในการปลอมแปลงวัตถุมงคลหรือทำต่างๆในสิ่งที่ไม่สุจริตก็ขอให้คนเหล่านั้นจงแพ้ภัยตนเองและไม่สามารถใช้วิชาได้ครับสาธุสาธุสาธุ สำหรับเสือนะครับที่เราจะนำมาเป็นแบบในวันนี้นะครับผมนำมาเป็นแบบอยู่สองรุ่นด้วยกันคือรุ่นสามนะและก็รุ่นหกนะครับซึ่งภาพพระเครื่องเนี่ยนะครับเสือหลวงพ่อวงรุ่นสามเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณโน้ตสุรเชษฐ์นะครับสำหรับเสือรุ่นสามนะประสานงานโดยคุณตั้มณัฐรัตน์นะลูกศิษย์ผมนี่แหละนะครับเขาสนิทกันนะแล้วก็รู้จักชอบพอกันก็เลยขอเอารูปเสือเนี่ยมาเป็นแบบนะครับส่วนเสือรุ่นหกนะผมมีเทียบยันนิดหน่อยนะเสือรุ่นหกที่ที่ว่าเป็นตำนานเลยเนี่ยหรือว่าเป็นที่นิยมเนี่ยนะครับจะได้ภาพอนุเคราะห์มาจากคุณเติ้ลพยัคฆ์ซอยเสนะครับก็จะเป็นรุ่นพี่ของคุณตั้มนะณัฐรัตน์อีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านณที่นี้ด้วยนะครับที่อนุเคราะห์ภาพเสือแท้ๆเนี่ยมาให้ชมนะครับแล้วก็มาให้เป็นแบบในการศึกษาถอดยันนะอ่าโอเคครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เสือรุ่นสามนะเสือรุ่นสามนะวิธีการลงเนี่ยจะเหมือนกับเสือรุ่นหกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรุ่นสามก่อนนะ รุ่นสามเนี่ยเขาก็จะมีการลงยันประมาณนี้นะครับอ่าด้านขวามือก่อนแล้วกันเนาะมันก็จะมียันนะครับเอาตั้งแต่บริเวณขาของเสือเนี่ยนะครับก็จะมีตัวอักษรตัวหนึ่งนะครับ เขียนอย่างนี้นะครับตัวนี้อ่านว่าอิ นะ อิภาษาขอมเนี่ยนะครับ เป็นสระลอยนะ ถัดขึ้นไปนะครับจากยันอินะครับจะเป็นยันเทาะนะฮะเทาะก็จะเขียนประมาณนี้นะเทาะก็จะเขียนประมาณนี้นะ อ่า อ่าส่วนถัดมาเนี่ยคล้ายๆเลขสองนะมันเหมือนเลขนะแต่จริงๆไม่ใช่เลขมันเป็นยันชนิดหนึ่ง ผมยังไม่เฉลยคือยันอะไรนะแต่นี้มันเทาะเราติดตามรายการศิลปะเวทบ่อยๆแล้วรู้ละยันนี้เขาชื่อเทาะแน่นอนนะฮะอ่ะนี่คือด้านขวานะผมเขียนกำกับว่าเป็นรุ่นสาม อ่ะ ด้านซ้ายมือนะครับเขาจะมีนะครับยันเนี่ยที่เป็นยันเทาะเหมือนกันนะเทาะก็จะเป็นนี้มนๆอย่างนี้นะดูไว้นะดูทรงเทาะไว้นะครับอ่าสำหรับรุ่นสามนะแล้วก็จะมีณนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนสาธิตทีเดียวนะว่าณเนี่ยคือณอะไรเขาเขียนอย่างนี้นะ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีณอยู่ด้านบนตัวหนึ่ง ซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นตากันนะจะเป็นประมาณนี้ อ่านะครับ อ่านี่คือตัวเทาะเราเฉลยไว้ก่อนเลยก็ได้เพราะเพราะเทาะเนี่ยง่ายเราดูกันหลายคลิปแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเจาะรูนะครับเขาจะเจาะรูนะนี่จะเจาะรูอย่างนี้เลยอ่ะดูดูเทียบกับภาพพระเครื่องนะครับของคุณโน้ตไปเลยก็ได้นะอ่าเขาเจาะรูนะครับนี่คือ common sense นะ ก็จะออกแบบนี้นะ เสือรุ่นสามโปรดสังเกตนะครับยันเนี่ยลงเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับยันเนี่ยลงไม่ต่างกันมากต่างกันตรงที่ว่าตัวเสือเนี่ยจะป้อมๆหน่อยนะจะป้อมๆหน่อยแล้วก็ตัวเทาะเนี่ยนะครับ การลงเนี่ยจะมนนะครับเทาะเนี่ยจะลงมนอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้ดูเสือรุ่นหกกันบ้างอ่าดูเสือรุ่นหกกันบ้าง นะครับเสือรุ่นหกเนี่ยนะครับเป็นของคุณเติ้ลนะ คุณเติ้ลพยัคฆ์ซอยเสนะครับรุ่นหกนะ อ่ารุ่นหกนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ขาเนี่ยลงอีกนะ แต่ทรงเสือรุ่นหกเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับทรงเสือรุ่นหกเนี่ยจะค่อนข้าง smart เพียว lean นะครับดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ตัวเทาะตัวเนี้ยนะฮะ อ่า มันคมไปด้วยนะเนื่องจากแกะพิมพ์เนี่ยคมเห็นไหมตรงนี้จะเหลี่ยมเห็นไหม จะไม่เหมือนเมื่อกี้นี้จะมนนะ ทีนี้ตัวเลขอ่าเลขนี้ก็จะเหมือนกันนะจริงๆไม่ใช่เลขนี่คือยันนะเดี๋ยวไปเฉลยทีผมยันคือยันอะไรนะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็จะเหมือนกันก็จะมีอ่าตัวเทาะตัวเทาะเห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็จะเหลี่ยมนะแสดงว่าคนเขียนบล็อกยันเนี่ยนะถนัดเขียนแบบทรงเหลี่ยมมีเกสรแบบนี้นะครับส่วนยันอีกยันหนึ่งก็จะเป็นยันเดียวกันนะยันเดียวกันนะครับแต่ดูสังเกตนะฮะอ่าความเพียวเนี่ยมันก็จะชัดขึ้น อ่านะครับยันนี้ผมผมใบ้ไว้แล้วกันนะผมเคยทำให้ดูแล้วนะในคลิปคลิปหนึ่งนะลองไปติดตามชมดูเป็นยันอะไรนะครับอ่ะ ด้านนี้นะครับก็เป็นยันที่ผมบอกเนี่ย ยันแปลกตาทรงแปลกตาแต่สวยนะยันนี้สวยนะแต่น้อยคนจะสังเกตว่าคือยันอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นของคุณเติ้ลนะจะเป็นรุ่นหกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยนะครับได้ ทำเสืออย่างที่ผมบอกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นสองนะมาจนถึงรุ่นหกนะก็จะมียันอีกชนิดหนึ่งนะครับถ้าใครไม่สังเกตนะคือยันจะหน้าตาอย่างนี้ นี่ นี่นะครับอ่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับผมจะชี้จุดเลยนะครับว่าได้รับอิทธิพลมาจากการจานเสือที่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเช่นยันนี้นะเริ่มมีคนรู้แล้วผมเชื่อว่าผมมาถึงจุดนี้เนี่ยเริ่มมีคนรู้แล้วว่าเป็นยันอะไรและก็ยันนี้นะครับแต่ยันนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยอาจจะอาจจะไม่เหมือนกับยันนี้สักทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับยันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมขอเฉลยดังนี้นะครับตัวนี้นะครับ คือยันเทาะนะครับอย่างที่เราทราบกันหมดแล้วนะยันเทาะแน่นอนเทาะเหมือนกันนะครับ สองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าณ เสือโคร่งนะครับณเสือโคร่งนะผมเคยตอบแฟนเพจไปว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นณธนูนะ อ่าสมัยก่อนที่เปิดเพจแรกๆณธนูกับณทรหด นะครับซึ่งในในพิมพ์แรกๆนะณมันไม่ออกแนวนี้นะมันมันออกแนวตรงๆแบบนี้นะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นณทรหดหรือเปล่านะครับปรากฏว่าพอค้นข้อมูลไปมาเห็นเสี้ยวตรงนี้เข้าเลยรู้ว่านี่คือณเสือโคร่งนะซึ่งมันก็ตรงตัวนะเขาทำเป็นพญาพญาเสือแล้วมันก็ต้องเป็นพญาเสือโคร่งนะครับทีนี้ณอีกชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าณ ตะวาดครับอ่าณตะวาด ซึ่งณตะวาดเนี่ยนะเป็นณที่ใช้ในเรื่องของมหาอำนาจชื่อมันก็ตวาดอยู่แล้วอะเห็นไหมเสือเวลามันคำรามร้องเห็นไหมฮะมันเหมือนเสียงที่ว่าตวาดหรือเปล่งเสียงออกไปนี่คือณตวาดนะครับที่ที่หลวงพ่อเนี่ยมาประดับนะครับซึ่งณตัวเนี้ยอยู่ในตำราเพชรรัตน์มหายันนะครับลองไปเทียบดูได้นะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยเฉลยนะขอเฉลยเลยนะครับอันนี้เป็นณสาริกานะครับอ่าจำเรื่องเสือสาริกาของพ่อปานได้ไหมอ่าจำไม่ได้กลับไปดูคลิปนะครับ ยันลงเขี้ยวเสือนะอ่าเป็นเป็นเสือของคุณวิทยาเนี่ยนะครับมีมีลงคลิปไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมนี่คือณสาริกานะถ้าเราเขียนดีๆมันจะหน้าตาประมาณนี้เห็นไหม อ่านี่เป็นณสาริกานะครับ ส่วนตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับเราอาจจะคิดว่าเป็นณสาริกานะครับแต่ว่าชื่อณเขาจริงๆคือณละลวยนะเดี๋ยวเราจะมีสาธิตกันว่าเอ๊ะณละลวยหรือณต่างๆเหล่านี้ของหลวงพ่อวงเนี่ยน่าจะลงด้วยสูตรอะไรนะผมใช้คำว่าน่าจะลงนะเพราะผมไม่ได้เป็นศิษย์หลวงพ่อวงนะครับอ่าไม่ได้เรียนกับท่านนะครับแต่ว่ายันเหล่านี้นะครับเป็นยันที่บรรจุอยู่ในตำรามาตรฐานหลายๆตำรานะก็จะเอามาเป็นความรู้ให้พวกเรานะครับอ่ะมาดูกัน ขอเริ่มจากยันเทาะนะครับเทาะนี่ก็จะลงเทาะรันโตศีระสมาธิเทาะรันติมระมัตโนเทาะรันโตกรรมฐานังเทาะรันตันตังนะมาไปหังเทาะอุณารมาปณะชยเตอสังวิสโรปุสะปุพะนี่คือยันเทาะนะครับ ส่วนอิเนี่ยนะครับ อิตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้สองในนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อลงด้วยอะไรแต่ว่าถ้าตามตำรายันนะครับจะเสกด้วยอิทโถสัพพัญญุตยานังอิจฉันโตอาสวะกยายังอิทถังธรรมังอนุปโตอิทธิมันตังนะมามิหังนะครับ แล้วก็เสกด้วยอิติมุลินะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอิติมุลิหรือเปล่าไม่ทราบนะเพราะว่ามันเป็นไปได้ในสองทางอิตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้มาเจอนะตัวนี้นะครับ นะตัวที่เราเคยสาธิตไปแล้วนะครับอยู่ในคลิปนะนะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่านะตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในตำราเพชรรัตน์มหายันเช่นเดียวกันนะครับอ่ามันเป็นหนังสือที่พระคณาจารย์สมัยโบราณเนี่ยนิยมนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเอามาประดิษฐานได้ท่านศึกษานะถ้ามีพลังจิตสมบูรณ์นะจะไปหยิบใช้ตำราที่ไหนท่านก็เก่งนะฮะอ่ะปฐมังพิทุกังชาตังนะทวนกันหน่อย ทุติยังนะทันทะเมวจะตติยังเพทะกันเจวะ จตุถังอังกุสัมภวังปัญจมังศิรสังชาตัง นะเสือโคร่งกาโรโหติสมุอสังวิสโรปุสัพพุพะสัทโนพุทโธนะครับและก็เสกนะ พินทุเอกังสุมังพันธังพิทุโทอังกุสังทาพิทุติธรรมวิชาทะเอกพินทุวิชานาเยทันทะเอกังสุมังพันธังทันทะโทอังกุสังทาทันทะติธรรมวิชารันทะทเวทันทะวิชานาเยเพทะเอกังสุมังพันธังเพทะโทอังกุสังทาเพทะติธรรมวิชารันทะ ตรีนิเพทะวิชานาเย อังกุเอกังสุมังพันธังอังกุโทอังกุสังทาอังกุติธรรมวิชารันทะจตุอังกุวิชานาเยศิระเอกังสุมังพันธังศิระโทอังกุสังทาศิระติธรรมวิชารันทะปัญจศิระวิชานาเยแล้วก็นการังตรีนิกตวานะนการังปัญจสวังตรีนิกตวานะนการังปัญจสวังตรีนิกตวานะการังปัญจสัมภวัง นามนังสมโสยุโธยถาแห่งนามะทั้งหลายอาจาริยะพึงหมายให้ชื่อว่าณพยาสโครงอนุปติทานังวุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบำเสร็จอาจาริยะพึงให้สำเร็จด้วยสูตรนี้ แล้วก็เสกด้วยอิติมุริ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 นะครับนี่คือวิธีเสกนะเสือโคร่งนะครับอ่านะ อ่ะสามอักขระแล้วนะครับ อีกอักขระหนึ่งนะ ตัวนี้นะฮะที่ลักษณะเหมือนอย่างนี้นะอ่าเหมือนอย่างนี้นะแล้วขึ้นมาแบบนี้นะ อ่านะครับอ่ะ หรือจะเป็นรูปแบบนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ นะสาริกานะครับเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับในรูปแบบเดิมที่อยู่บนเสือเลยแล้วกันเนาะมันจะได้เห็นแบบว่าเออชัดๆหน่อยนะครับ เวลาเขาลงนะครับเขาลงนี้นะครับ พุทโธ พุทธานังพุทธตังพุทธลาพัง วิภาสิตังพุทธตังสมนุปปโต พุทธโกทังชิวหาสุวรรณังมุทุจิตตังปิยังมะมะอุณาโลมาปณะชัยเตนะโมพุทธายะสัทโนพุทโธอ่ะนี่คือ นักสาริกานะที่สันนิษฐานว่าจะลงอย่างนี้นะท่านอาจจะมีวิธีลงที่ไม่เหมือนจากนี้ก็ได้นะอันนี้คือผมผมสาธิตให้ดูนะครับว่ามันควรจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าสนใจเขาเรียกว่าณตวาดนะ ปฐมังพิทุกังชาตังนะ ทุติยัง ทันทะเมวจะตติยัง เพทะกันเจวะจตุถัง อังกุสัมภวังปัญจมังศิรสังชาตังณตวาดกาโรโหติสัมภโวนะครับแล้วก็เสกพินทุเสกทันทะเสกเพทะเสกอังกุเสกศิระนะตามที่ผมสาธิตเหมือนหน้าตัวนี้ไปนะแล้วก็เรียกนามนามนังสมโสยุทธโธยุทธแห่งนามะทั้งหลายอาจริยะพึงหมายให้ชื่อว่าณตวาดกาโรโหติสมโภแล้วก็ เรียกสูตรสำเร็จของนะตัวนี้นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก็เสกด้วยนารานารังหิตังเทวังนาราเทวีหิปูชิตังนารังกามะปริหินมามิสุตังชินังนะเสกด้วยบทนี้นะครับนารานารังหิตังเทวังนาราเทวีหิปูชิตังนารังกามะปริหินมามิสุตังชินังนะครับ นะแล้วก็พวกการคำนับนะอะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในส่วนนั้นผมอาจจะละไว้นะเพื่อประหยัดเวลานะครับนี่คือนะตวาดนะ อีกหนึ่งนะนะครับอีกหนึ่งนะที่ผมแถมให้ละกันนะครับนะตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่านะระรวยนะนะระรวยเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตเห็นดูเป็นนะที่มันง่ายๆนะมันลงง่ายๆมากแต่ว่าสูตรในการลงเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นะละรวยเนี่ยนะครับก็คือว่าที่อยู่ในเสือนะในเสือรุ่นรุ่นแรกๆเนี่ยรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะรุ่นสี่รุ่นห้านะครับนะละรวยก็เขียนตัวเล็กๆอย่างนี้นะนี่ นะ เขียนแล้วก็ภาวนาเลยนะครับ ณระรวยปิยะเมตตาสติสเหหาอยู่ในยันตรามหาระรวย เจ้านางอสัพเพชนามหาชนา ระรวยงวยงงจงใจรักกูสวาหะ สัมโสปุสะวสโนพุทโธนะครับอันนี้คือแบบสั้นๆนะครับ นะเขาก็จะเสกเลยนะครับอ่าณระรวยปิยะเมตตาสติเสน่หาอยู่ในยันตรามหาระรวยเจ้านางอสัพเพชนาพหูชนาระรวยงวยงงจงใจรักกูสวาหะนี่ อันนี้คือ ณระรวยนะที่คิดว่าน่าจะลงแบบนี้นะครับนี่คือก็หมดหมดหมดทั้งมวลแล้วนะสำหรับยันนะนะครับที่ลงนะครับในเสือของหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะก็คิดว่าคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยตามประวัติพ่อวงนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าคาถาที่ หลวงพ่อวงเนี่ยท่านบอกว่า เป็นคำในการอาราธนาพระกรรมฐานนะครับของพ่อวงนะครับ เขาก็จะตั้งตั้งนะโมสามจบนะนะโมผมไม่ตั้งให้ฟังนะครับที่บอกว่าเป็นการขอปีติเนี่ยเขาจะบอกว่า อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาพระอุปจารสมาธิและพระอัปปนาสมาธิอันเป็นในห้องพระขุทกาปีติพระคณิกาปีติพระโอกันติกาปีติ พระอุเพงคาปีติพระพรณาปีติพระธรรมเจ้าอันบังเกิดขึ้นแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแด่พระอรหันต์เจ้าอันเสด็จเข้าสู่พระนิพพานไปแล้วมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรขอพระปีติขอพระสมาธิขอพระธรรมเจ้าจงมาบังเกิดขึ้นในจักขุทวารโสตทวารคานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารในขันธ์ทั้งห้าแห่งข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้นิพพานะปัจจโยโหตุนะครับนี่คือคำในการอาราธนากรรมฐานของพ่อนะครับก็เลยทำให้ทราบว่าหลวงพ่อเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญนะครับอย่างยิ่งนะในเรื่องของพระกรรมฐานนะทีนี้เนี่ยก่อนจะจากกันไปอยากฝากคำที่หลวงพ่อเนี่ยเคยได้สนทนากับพระรูปหนึ่งนะมีพระมหารูปหนึ่งเนี่ยท่าน มาสนทนากับหลวงพ่อนะท่านบอกว่าวิชาเนี่ยที่หลวงพ่อศึกษาอยู่เนี่ยมันเป็นเดรัจฉานวิชานะหลวงพ่อวงท่านก็นิ่งเฉยนะครับโดยที่ไม่ได้แสดงความโกรธใดๆก็ตามท่านก็เลยตอบพระมหารูปนั้นไปว่าท่านมหา วิชาเนี่ยมันไม่ใช่เดรัจฉานวิชาหรอก วิชาเนี่ยมีแต่ให้ความรู้มีแต่สร้างคุณความรู้ให้กับคนที่ได้ศึกษาแต่เดรัจฉานเนี่ยมันคือพวกที่ใช้วิชาไปในทางที่ผิดพวกนี้เนี่ยที่เรียกว่าพวกเดรัจฉานนะครับดังนั้นฝากไว้นะครับคำพูดคำสอนของพระวงศ์เนี่ยกินใจผมมากนะครับว่าวิชาเนี่ยมันเป็นของกลางๆแต่ไอ้คนที่จะใช้เนี่ยจะเป็นเดรัจฉานหรือจะเป็นคนเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และเจตนาการใช้ครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะเวทครับผม